สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจโลกอันน่าทึ่งของธรรมชาติ ที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ต่างเชื่อมโยงและพึ่งพาอาศัยกัน เหมือนกับการเล่นเกมต่อจิ๊กซอว์ขนาดยักษ์เลยล่ะครับ ตัวเอกของเราในวันนี้คือลิงวอกภูเขาผู้แสนซุกซน พวกเขามีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศป่าไม้ ด้วยพฤติกรรมการกินที่หลากหลาย เมนูโปรดของพวกเขามักจะเป็นใบไม้เขียวขจีที่ให้พลังงาน และผลไม้สุกงอมที่หาได้ตามฤดูกาล แต่แค่นั้นยังไม่พอ ลิงวอกภูเขายังเป็นนักล่าขนาดเล็กที่ฉลาด บางครั้งพวกเขาก็เสริมโปรตีนด้วยสัตว์ขนาดเล็ก อย่างกระรอก ที่ไม่ทันระวัง หรือแม้กระทั่งหนอนตัวอวบๆที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ใบไม้นั่นเอง แล้วลองจินตนาการดูสิครับว่า บางวันที่มีผลไม้สุกหล่นเกลื่อนกลาด เจ้าลิงวอกภูเขาของเราก็มีเพื่อนต่างสายพันธุ์มาร่วมวงด้วย
เธอกับฉันเราคู่กัน
ใช่แล้วครับ เจ้าหมีตัวโตที่ดูน่าเกรงขาม ก็จะเดินเข้ามาขอแจมผลไม้ที่ลิงทำหล่น หรือกินจากกิ่งที่อยู่ต่ำกว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันในธรรมชาติ
นั้นคงอยู่
เมื่อลิงกินผลไม้ พวกเขาก็ช่วยกระจายเมล็ดพืชไปทั่วป่า ซึ่งจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหม่ในอนาคต ส่วนหมีเองก็ได้รับอาหารจากป่าและในทางกลับกัน บางครั้งก็อาจช่วยแพร่กระจายเมล็ดพืชจากผลไม้ที่พวกมันกินเช่นกัน
ฉันและเธอตลอดไป
นี่แหละครับ คือวงจรแห่งชีวิตที่น่าทึ่งในธรรมชาติ ทุกสิ่งมีชีวิตตั้งแต่ลิงตัวเล็กๆ ไปจนถึงหมีตัวใหญ่ หรือแม้แต่หนอนที่ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ ต่างก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างสมดุล และรักษาความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ครั้งหน้าเมื่อคุณเดินป่าหรือดูสารคดีธรรมชาติ ลองสังเกตความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแต่สวยงามเหล่านี้ดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าโลกของเราน่าค้นหาแค่ไหน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอบคุณครับ